สวัสดีค่ะ แฟนๆชาวดวงดี กลับมาพบกับแม่หมอแมวดำตำราโหรแห่งดวงดีกันอีกแล้วค่ะ วันนี้แม่หมอแมวดำขอนำดวงของทั้ง 12 ราศีมาฝากทุกคนกัน ว่าในต้นเดือนมิถุนายนนี้ ดวงของแต่ละราศีจะเป็นอย่างไร ใครจะเด่นเรื่องการงาน ใครจะปังเรื่องการเงิน หรือใครจะชื่นฉ่ำหัวใจ จะสุดปังหรือจะแสนเศร้า มาลุ้นไปพร้อมๆกันกับดวงรายปักษ์ 1-15 มิถุนายน 2565 ค่ะ เข้าสู่ชาวราศีกรกฎราศีที่ 7 กันแล้วนะคะสำหรับราศีกรกฎการงานจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา ใครที่ยังว่างงานในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดี มีเกณฑ์ได้งานใหม่ที่ถูกใจ การเงินช่วงนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนิดหน่อยค่ะ ด้วยความที่ใช้เงินมือเติบทำให้ไม่ค่อยมีเงินเก็บ ยังไงก็วางแผนการใช้เงินให้ดีนะจ๊ะ ความรัก คนโสดจะเจอคนเข้ามาจากการแนะนำของเพื่อน ใครที่มีแฟนมีคู่ก็บอกเลยว่า ต้องระวังเรื่องความเหนื่อยอกเหนื่อยใจกันหน่อยนะคะช่วงนี้ มากันที่ชาวราศีสิงห์ชาวราชสีห์ของเรา การงานในช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้รับงานใหม่เข้ามา ซึ่งเป็นงานที่ไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่ แต่รับรองว่าผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของการหมุนเงินไม่ทัน ซึ่งเป็นผลมาจากการใช้เงินมือเติบนั่นเอง ความรักคนโสดบอกเลยว่ามาแน่ มาแน่นอน จะเป็นรักทางออนไลน์ แต่ต้องระวังคนเจ้าชู้ด้วยนะจ๊ะ พวกเนี้ยชูไปดับดูมากเลย ส่วนคนที่มีคู่ระวังในเรื่องของมือที่3จ้า มาต่อกันที่ชาวราศีกันค่ะ การงานมีหลายอย่างที่ต้องทำ ต้องระวังในเรื่องของงานด่วน งานเร่ง การเงินในช่วงเนี้ยต้องระวังในเรื่องของการใช้เงินที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ อาจจะมีคนในบ้านที่เจ็บป่วย หรือรวมไปถึงตัวของคุณเอง แต่เรียกได้ว่าถูกขลาบนะคะ เพราะคุณมีเกณฑ์จะได้รับโชคก้อนใหญ่เช่นกัน ความรักในช่วงนี้ต้องระวังผัวพันเรื่องมือที่3คุณอาจจะเข้าไปเป็นมือที่3แบบไม่รู้ตัว มาต่อกันที่ชาวราศีตุลค่ะ การงานคุณจะได้รับความเอ็นดูจากหัวหน้าเป็นพิเศษ ถึงขั้นโดนเอ่ยปากชม แถมเรื่องของการเงินเป็นช่วงที่คุณจะหาเงินได้เยอะมากขึ้น มีช่องทางในการทำเงินเข้ามาหลายทาง เรียกได้ว่า งานดี เงินปัง ความรักกระโดดเด้ง เพราะว่าคนโสดเนี่ย โสดแล้วจะดีมีโชค แต่ถ้าใครมีคู่มีแฟน ระวังเรื่องการใช้เงินนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะพากันกินกันจนจุกเลยนะคะ มาต่อกันที่ชาวราศีพิจิกค่ะ การงานของชาวราศีพิจิกต้องแบ่งเวลาดีๆ ระวังงานรองจะมาทำให้งานหลักมีปัญหา แต่ยังไงก็ตามในเรื่องของการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก จะได้โชคลาภจากที่อยู่อาศัยหรือคนสูงอายุภายในบ้าน ความรักคนโสดในช่วงเนี้ยก็จะเหงาเหงาไม่ต่างกันกับคนที่มีแฟนสักเท่าไหร่ค่ะ ยังไงช่วงเนี้ยเรื่องหัวใจอดทนหน่อยนะคะ มากันที่ราศีสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับชาวราศีธนู ในช่วงนี้ชาวราศีธนูการงาน มีเกณฑ์ว่าจะได้ร่วมงานกับคนที่อายุน้อยกว่า การเงินเป็นช่วงของการที่คุณจะใช้ลงทุนกับอะไรสักอย่าง ที่บอกได้เลยว่าจะส่งผลดีให้กับอนาคตแน่นอน เช่นกันในเรื่องของความรัก คุณมีเกณฑ์จะไปพัวพันกับคนที่อายุน้อยกว่า รุ่นน้องที่ทำงาน บอกเลยว่าแซ่บเลิม จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ 12 ราศีดวงรายปักษ์ประจำวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2565 วันนี้แม่หมอแมวดำก็ขออวยพรให้ในเดือนนี้ของทุกคน เป็นเดือนที่ดี มีความสุข ไม่ต้องปวดหลัง ไม่ต้องเคล็ดคอกันนะคะ ส่วนใครนะคะที่กำลังมองหาวัตถุมงคล ไม่ว่าจะเป็นสาลิกาลิ้นทอง เทพมรจำแรง หรือแม้แต่กระทั่งองค์พระพิฆเนศน้อยร้อยล้าน และที่ปังสุดๆก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณบอกเลยนะคะว่าทัก inbox ดวงD มาได้ค่ะ